จังหวะนี้ก็เขาเรียกว่า ปั่นงานส่งครูนะผม <laughs> เป็นงานไอ้โอ้แมลงโอ้ย ศิลปะนะผม เป็นงานศิลปะ เอาเป็นว่าผมพักก่อนแล้วกัน พักมาถ่ายคลิปนั่นเอง อุ้ย ถ้าโทนไฟมันแปลกๆก็โอ้ยอู้อู้อู้ กล่องสี โทนไฟมันแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะผม วันนี้มา unbox Big Bang Pegasus ของแบบมาส่งวันนี้เลยนะผม Big Bang Pegasus เป็นเบเบร่างสามของฮากาเนะจิงกะ ตอนนี้ Pegasus ผมใกล้ครบทุกร่างแล้วตอนนี้ ขาดร่างวิง เป็นของมิดเฟก นี่ทาการะโทมี่ เป็น แบบ เพกาซัส ร่างสามภาค โฟร์ ดี นะผม นี่ ผมแบบ กลับบ้านมาแกะระวางไว้อะ แล้วก็ พักพักมาถ่ายคลิปแกะไอ้นี่นั่นเอง มา หาหาอะไรแป๊บ หาคัตเตอร์แป๊บมันไปอยู่ไหน มันไปใส่ละคัตเตอร์ ชุดยังเป็นแบบชุดนักเรียนอยู่เลยอะ อ่ะ เอ้า แค่หมดแค่นี้แล้วเหรอ โอ้นี่ไง กล่องกระดาษอันแสน เบสิก อ่า ผมขอนั่งท่าสบายเลยกัน ขอขออภัยสำหรับความไม่สะดวกนะครับ คือเขาจะมาซ่อมไฟแหละ ไฟห้องผมเสีย เสียนิดหน่อย เห็นไหม เห็นไหมทุกคน อ่า ซูม ซูมไปที่เบเบด อ่ะ ซูมไปที่เบเบด นี่ อ่า เป็นก้น Final Drive นั่นเอง ก็เป็นแน่นอนว่าภาค โฟร์ ดี อ่า แกะ launcher มา แกะแบบ เละเทะไปเลย เละเละเละไปเลยวันนี้ ไม่นุ่มนวลละ เละเทะไปเลย อ่า ก็เป็น เบ launcher ไม่ใช่เป็น Light Launcher ทู ปกติ มา มาดูตัวเบ อ่า สวยงาม แค่ดูจากข้างนอกแล้วเนี่ย ลองมาดูของจริงใกล้ๆ แบบใกล้ชิด อ่ะ เหล็ก Big Bang นะผม คิดว่าส่วนตัวผมคิดว่าเหล็กเหล็ก Big Bang มันเบาไปนิดนึง สำหรับผมนะ เบาเบาไปนิด แต่ก็พอ พอใช้ได้นะผมไม่แย่ ซึ่งตัวนี้ ปรับได้ไม่รู้กี่โหมด ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ เกือบกี่โดนไอตัว Final Drive ละ นี่ เฮ้ย ตรงนี้เป็นยางแล้วของปลอมมันจะไม่เป็นยางนะ โอ้ ถ่ายสั้นๆ แล้วก็แกะสั้นๆเลยนะผม โอ้ เข้าไปในเป้า เอ๊ะ มันไม่ได้แถม เอ้ย เอ้ย แถมด้วยวะ ไม่หรือว่าไม่ได้แถมไอตัวทูไข่ไปด้วย แถมนะผมเขาก็ต้องแถมอยู่แล้วดิ มีทุกตัว อ่ะ Big Bang Pegasus ชุบ ดูหน้ากล่องก่อน จะได้แปะสติกเกอร์ถูกนะผม คือจะได้แบบ ไม่แปะมั่ว จริงเผลอๆมันก็จะมั่วแล้วแหละ ผมจะไม่แปะบางส่วนแล้วนะ เดี๋ยวจะแปะหมดเลย ผมจะแปะแต่อันที่มันใหญ่ๆนะผม อันเล็กๆนี่ผมจะ ไม่แปะนะ เพราะว่า แปะไปก็หลุดอ่ะ เสียเวลา Big Bang Pegasus ถ่ายเสร็จแล้วก็จะกลับไปทำงานต่อ วัยรุ่นปัดงาน สติกเกอร์มันแปลกๆ ก็ถูกแล้วนี่หว่า มันก็สติกเกอร์ของ เอ Big Bang ไหม โอ้ย ก็ผมไม่แกะตัวมันออกมาก่อนก็ไม่รู้ <laughs> งงตัวเอง ก็ต้องแปะไป ด้านหนึ่ง สติกเกอร์มันดูงงๆเนาะ <laughs> อ่า สติ๊กเกอร์มิดเฟกอาจจะแปลกๆนะผมเอาแค่นี้แล้วกัน ที่เหลือก็เก็บใส่กล่อง อ่ะที่เหลือก็ เก็บใส่กล่องไว้ อ่านคู่มือเล่นกันดีกว่า ก็เป็นประมาณนี้ คือเขาแนะนำให้เอาเจ้า Final Drive เนี่ยไปใส่กับ เอเนี่ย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  เขาแนะนำให้เอา Final Drive ไปใส่กับบอสไอ้บอสซอลโครเจียม แต่ไม่รู้มันจะเก่งตาม Official ไหมนะ เก็บเก็บขยะนะผมเก็บขยะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ มา เอาสนามแป๊บถ่ายสดเลยนะวันนี้ถ่ายแบบสดๆเลย ถ่ายแบบเรียวๆเลยวันนี้ เรียวๆงงๆเลย อ๋อ อึ๊บ อ่ะโอ้ชนชนโคมไฟ อ่า แบบนี้ หา เดี๋ยวผมเอาไอ้ launcher ไปไว้ไหนอ่ะ เอ้า ผมเอา launcher ไปไว้ไหน โอ้ ไฟก็เสียนะผมมันไม่เห็นอะ launcher เป็นสีดำด้วย หรือไว้ข้างหลัง ลืมใส่ไปแล้ว <laughs> ถ่ายเร็วๆสดๆก็แบบนี้นะผม งง งงทุกอย่างไปหมด ล่าสุดมีคนหา launcher ไม่เจอแล้วผม มันไปอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยมันไปอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ย launcher เดี๋ยวผมเตะไปอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวมันหายจริงนะเนี่ย เฮ้ย มันไปไหนเนี่ย เฮ้ยมันหายจริงนะเนี่ย เฮ้ยมันหายแบบ หายไปเลยอ่ะ เอานี่ไง โอ้ตาถั่วมากไว้บนโต๊ะ มา ชุดชุดชุด อ่า Final Drive ติดนะผม เดี๋ยวมารอดูว่า Final Drive จะเป็นยังไง เข้าสิ เข้าสิ ลังเลอะไรอะ เข้า เข้าดิ เข้าสิ ลังเลอะไร หัวใจลังเลเหรอ เพกาซัสเรา เตรียม โอ้ เตรียม launcher ยักษ์ออกมาเลยนะผม หรือมันต้องมีตัวไปตีวะ เตรียมผม เตรียม Forbidden Ionis ไว้ เพกาซัส เลือกกัก เออ เรียบร้อย ต้องไปแตะนะผม มันถึงจะ เขาเรียกว่า รอด ไป อุ้ย อุ้ย เสี่ยว อีโอนิส พังแล้วเนี่ย หายากอยู่นะ อีโอนิส แต่มันเป็นตัวทดลอง โฟร์ ดี นะผม ปกติผมเอา โฟร์ ดี ทดลองกับตัวไหน ผมก็ทดลองกับ อีโอนิส หมดอะ ผมว่า อีโอนิส มันบางไปว่ะ เห็นไหม เห็นไหมชัดว่า อีโอนิส มัน มันบางมากเลยอะ อ้าว เข้า Final Drive หมด โอ้ เร็วมาก มันชวนให้ผมนึกถึง Ultimate Reboot ของภาค Burst มากเลยอะ ก็มันแบบพัฒนามาจากแบบเดียวกัน สู้กับแฟรงค์เลออน Burning Claw ดู three two one go โอ้ เพกาซัสไหลเมื่อกี้ อู้ อู้ อุ้ย ชนขาโต๊ะด้วยเพกาซัส เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่สนุกตรงที่มันมี Final Drive นี่แหละ ไป อีกรอบนึง อ้าย เดี๋ยวมันวิ่งออก อู้ โอ้โห อู้ ทำไมเพกาซัสมัน มันไม่ให้เราใช้ Final Drive สักที มันโดน มันโดนตีออกรัวๆเลย เพกาซัสอะ อีกรอบนึงกัน อ้าย ออกอีกแล้ว launcher พันกันครับ ไปหนึ่ง เอาแฟนเอาเพกาซัส ทำไปไหลอะเมื่อกี้เอาไฟนอลได อู้ เฮ้ยเพกาซัสมันมันเล่นสนุกมากเลยนะเนี่ย อีกรอบนะผมแถมแถมแถม สนุกสนุกดีเพกาซัส คิดถูกยิงที่ซื้อมันมาเนี่ย ว้าว เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่หลายรอบมาก นี่มันสนุกอะ ฮักสนอฮักสมองมันเล่นไม่เบสเนี่ย อุ้ยมันจะหมดเวลาแล้ว ตัดไปตอนชนะเลยกันเฮ้ยไม่ต้องละชนะละ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะผมสำหรับ Big Bang Pegasus ก็ครบทุกร่างแล้ว ครบทุกร่างในอนิเมะ อ่ะเร็ววิ่ง สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะผม แม่ถ่ายเล่นๆ